โอ้ดัน โอ้โหติดโลมแล้วครับออกไม่ได้ บรรทุกสิบล้อฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ บริเวณ ลานสต็อกทราย ท้ายหมู่บ้านบ้านดงพองอำเภอแคนดงบุรีรัมย์ครับ ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ อยู่บนเทรลเลอร์นี่ก็จะเป็น โกเบ เอส เค สองร้อย ของทีมงาน เพิ่งจะเคมเสร็จใหม่ๆย้ายมายังไม่ได้ลงเทรลเลอร์เลย จะย้ายเข้ามายืนประจำจุดนี้แล้วครับ เอาดอน ดอน คือบรองสั่ง ฮะ อย่าสอยตูดรถกระบะนาเสียภูมิ ซันนี่ เอส วาย สองร้อย ซี ครับ ทางด้านของเสียทัศน์ ยืนประจำการณจุดจุดนี้ครับ นี่แหละคือจุดสต็อกทราย ล้างสะอาดมาอย่างดีครับ มาสต็อกไว้ที่นี่ บรรทุกมาเท ก็ตักต่อขึ้นกอง ข้างในเราเห็นแล้ว ครบทีมแล้วครับ เสียภูมิช่างอาหนุ่มขวัญ สำหรับรถบรรทุกที่ทำการ วิ่งทรายมาเทที่นี่ณช่วงเวลานี้ สองคันนั้นเทไปแล้วครับ เสียภูมิก็เทไปเมื่อสักครู่ อากาศร้อนๆแดดจัดๆ อันนี้เป็นไรช้าง สายน้ำมันรั่ว อ๋อ โอ้ยังไม่ได้ลงเทรลเลอร์เลยนี่นะ เพิ่งจะ ทำการ เคม ไอตัวปั๊มนะครับ จะเอามาประจำการณจุดๆนี้ แต่ว่ายังไม่ลงเทรลเลอร์ เคลื่อนออกไปช่างอา ลงมาแล้วครับเสียทัศน์ เอาเดี๋ยวมา พูดคุยกันสักเล็กน้อย เสียทัศน์ ถามรายละเอียดนิดนึง ทรายเนี่ย ขายยังไง
ขายเดียว
ขายเป็นตักบ่ อันนี้คือล้างมาสะอาดเรียบร้อยแล้วใช้งานได้เลย
ขายเหมาเลยหกล้อเที่ยวละพัน
อ๋อขายเหมา
แม่น
ถ้าเป็นรถบรรทุกหกล้อ
เที่ยวละพัน
เต็มรถเลยเอาใส่หน้ารถก็ได้เออ
เออแล้วแต่สิใส่เออใส่หน้ารถจะได้
เออ เหมานะครับเหมาเหมา เที่ยวละพัน ช่วงนี้ก็จะ อ่าเป็นช่วงหน้าฝนน้ำท่วมเนาะ
ฉันฉันเขาเขาไปเอาข้างในเอาน้ำแปดร้อย
บ่อและ ข้างในนะ
เออ
ในบ่อ
เออ
อ๋อ อันนี้เรามี การบรรทุกออกมาจากจุดที่ มีการล้างทรายนะครับ เข้าไปอีกประมาณ กิโล นะครับกิโลหนึ่ง เข้าไปเอาหน้าบ่อเลยเนี่ยแปดร้อยบาทสำหรับหกล้อนะ จะใส่ไว้ตรงไหนก็ได้เปิดประตูยัดใส่ไปแน่น เบาะซ้ายด้วยก็ได้นะครับ แปดร้อยแต่เอาข้างในแต่ถ้าเอาตรงนี้ครับ ท้ายหมู่บ้านบ้านดงพองนะครับ มาได้เลยสวยๆครับ เที่ยวละพัน สิบล้อล่ะ
สิบล้อ สิบล้อสองพัน
สองพัน
เฮ้ย สิบล้อคันเป็นพ่วงนี่ เขา มีมีตาสั่งอยู่ข้างนอก
อ๋อขึ้นแต่ช่างเลย
แม่น
เออ อ่ะนี่แหละครับ ถนนลาดยางอย่างดีนะครับ ฝั่งโน้นจะเป็นบ้านดงพอง ส่วนฝั่งโน้นจะเป็นบ้านกระทุ่มยิ่งเจริญ อ่าที่ตำบลดงพองอำเภอแคนดงบุรีรัมย์นี่แหละครับ พักเที่ยงป่ะเนี่ย อันนี้เป็นอย่างนี้
สายน้ำมัน
จะเอาจะเอาคันนี้มายืนประจำการอยู่ตรงนี้
แมน
แล้วเสียทัศน์จะย้ายไปไหน
หารับจ็อบแล้ว
โอ้รับเจ้าข้างนอก ทีมงานพักเที่ยงกันแล้วครับ ไว้ชมต่อในช่วงหน้า สวัสดีครับ